อยากเข้าไปตีระฆังจังเลย
ได้ที่ไหนนะครับป้ายก็แปะอยู่ว่าห้ามเข้า
ยายอ่านไม่ออกอ่ะ
คุณแม่ คุณแม่คะ คุณคุณแม่ หนูไปทำศัลยกรรมมาแล้วนะคะเหลืออีกแค่อย่างเดียวหนูก็จะงามครบเซตแล้วค่ะหนูจะไปฉีดปากเพิ่ม
พี่มาล้างทางนี้ครับ
คุณแม่ หนูสวยใช่ไหมล่ะคะ
มากมายค่ะลูกขาในปัตตภีไม่มีใครเกินลูกค่ะ
โอ้ยสวยเกินจะบรรยาย
นั่นใครที่มากับลูกคะ
นี่ค่ะคุณหมอที่ลงมีดกรีดหาความงามบนหน้าหนูจนเจอ
โอ้ อุ้ย
환자가 여기 오고 싶다 그래서 모시고 왔어요.
จะได้สวย
นี่ยังไม่พอนะคะคุณแม่
อู้ว้าว
เดี๋ยวหนูจะไปทำเพิ่มอีกค่ะ ยังรู้สึกว่าไม่หนำใจมันยังสวยไม่สุดค่ะคุณแม่
โอ้ ยดีลูก
คุณแม่เชื่อไหมคะ ว่าหนูรู้สึกภูมิใจแบบตังหงิดตังหงิดทุกครั้งที่โดนลงมีดกรีดบนหน้า
ค่ะ
โอ้ยฟินมากเลยค่ะ
ดีลูกทำไปเลยลูกแม่รวยค่ะ ครอบครัวรวยมาก
ไปเถอะค่ะคุณแม่หนูอยากเที่ยวให้ออร่าความงามจากตัวหนูมันนำทางเองค่ะคุณแม่สบายโอ้ย
อุ้ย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  โอ๊ย
ระวังระวัง
โอ๊ยตายแล้วลูกแม่
อย่าเหยียบดีไม่เป็นไรค่ะโอ้สบายมากมันใช้ความรู้
โอ๊ย
โอ้ย
ระวังระวังแม่หนู
มันใช้ความรู้สึกได้ไม่ต้องห่วงค่ะความงามกับความงามมันสัมผัสกันได้
โอ้ยเมถุนมานี่
เหนื่อยเหนื่อยค่ะ เดินตามกันอย่างกับลูกเป็ดเลยกว่าจะแยกย้ายกันไปได้
โอ้ย โอ้ย ตายละดูครอบครัวผักนี่มันก็แปลกๆนะลูกคนเล็กนี่ก็อุ้ย
บ้าผู้ชาย
ก็ใช่ไงดูสิป่านนี้ซื้อแพ็กเกจทัวร์มาเดี๋ยวได้ผัวแถมพ่อกลับอีกหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลย
แต่คนนี้เด็ดสุดค่ะคุณพี่
ใคร
คุณยาย
แต่งตัวอย่างกับลิเกหลงโรงฉันอายอายแต่ลงจากสนามบินแล้วจริงๆนะ
อ้าวคุณอลิซ่าคุณแม่ถุนคุณยังอยู่นะคะ
คุณ คุณแม่ คุณแม่คุณแม่
สวัสดีลูกทัวร์ที่เคารพนะคะ
เป็นยังไงไปครับ
โอ้ยสนุกมากเลยค่ะ
สนุกนะคะสนุกนะ